สวัสดีทุกคนค่ะ และนี่คือ EP ที่ 18 นะคะ EP นี้จะพาเพื่อนๆไปย้อนดูภาพบรรยากาศสวนสุขภาพที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก เมื่อปลายปี 2563 ค่ะ หลายๆ คนชอบมาจ็อกกิ้ง เดินเล่นกันที่นี่ เพราะว่าที่สวนสุขภาพเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวรายล้อมสวน และยังมีบึงขนาดกลางอยู่ภายในสวนอีกด้วย คิดถึงที่นี่กันไหมคะ และสำหรับช่วงเวลานี้สวนสุขภาพอยู่ในระหว่างการปรับปรุงค่ะ และนี่ก็คือภาพล่าสุดที่แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ หากมีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับสวนสุขภาพแอดมินจะนำมาบอกเพื่อนๆกันเลยนะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย